เพราะผมก็เคยไปคุยนั่งคุยกับนั่น แล้วก็ไปหลายครั้งแล้วนะ อาหารเช้าไปอะไร
ขอขัดจังหวะหน่อยเขาบอกว่าถ้าผมไปเจอนะผมจะไปนั่งคุยว่าเฮียจำได้ดีชวน
ตอนในห้องน้ำไม่มีใช้ไม่ได้ เรือที่หา
ขอให้เชิญขอให้เชิญ เชิญอย่างเดียวเดี๋ยวไป
มีใส่ชุดธีมไหนวะชักกลัวแล้วเหรอเนี่ย
ชุดไทย
ด้านนี้ถ่ายมาด้านนี้
ด้านนี้
ถ่ายมาด้านนี้
อ๋อครับผมเป็นย้อนแสงใช่ไหมครับ
ตีหลุดโลกไปเลยดีกว่า
ยังไงก็ได้สบาย
ได้ครับผม
เอามาถ่ายยัง
ถ่ายใหม่ได้
ฮะ ไม่เป็นไร จะได้ไอ้นั่นไงแข็งแรง ออกกำลังกายไปในตัว
ใหม่ หลวงวิชัยบรรดาศักดิ์
คณะหมอเนี่ย
การแก่อีนวลอีเนียนอีเนียน อีเนียนแค่ว่าอีเนียน ยังไงนางชาติ ไปด้วยครับ ถอดหมวกเลยคุณนาย
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสัชนาลัย บริเวณที่เรียกว่าแก่งหลวง ห่างจากตัวเมืองศรีสัชนาลัยลงมาทางอำเภอสวรรคโลก 11 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ในเขตของตำบลศรีสัชนาลัย ตำบลสารจิต ตำบลหนองอ้อ ตำบลท่าชัย ส่วนตัวเมืองโบราณศรีสัชนาลัยอยู่ในเขตหมู่บ้านพระป่า ตำบลศรีสัชนาลัย มีพื้นที่ทั้งหมด
50% จ่ายไปล่าเท้าจ่ายเขา
กิโลเมตร
จ่ายเท้าไป300
เดิมชื่อว่าเมืองเฉลียง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสัชนาลัยในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง ขึ้นครองกรุงสุโขทัยและได้สร้างเมืองขึ้นใหม่เป็นศูนย์กลางการปกครองแทนเมืองเฉลียงใน บริเวณอุทยาน แทนเมืองเฉลียงในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ มีโบราณสถานและโบราณวัตถุทั้งหมด 215 แห่งสำรวจค้นพบแล้ว 204 แห่ง
71 ไร่นะครับ จะมีลักษณะกำแพงเมืองที่มั่นคงแข็งแรง 3 ชั้นนะครับ กำแพงเมืองชั้นในจะสร้างด้วยศิลาแลงทางด้านซ้ายมือนะครับ อยู่บนคันดินนะที่เห็นอยู่นะฮะจะมีความยาวทั้งหมด 3.79 กิโลเมตรโดยรอบนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านไม่เท่านะครับ ส่วนชั้นนอกอีก 2 ชั้นเป็นกำแพงที่สร้างด้วยคันดินสลับกับคูน้ำหรือว่าคูเมืองที่เห็นเดินผ่านเข้ามาจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้นะครับ กำแพงเมืองชั้นในจะมีความหนาประมาณ 1.5 เมตรนะครับ มีลักษณะเป็นเชิงเทินคือมี 2 ชั้นครับ ทหารสามารถขึ้นไปเดินรักษาการได้ ช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดจะสูงประมาณ 3.5 ถึง 4 เมตรนะครับ โบราณสถานในที่นี้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 43 แห่งนะครับ แบ่งเป็นวัด 28 วัดนะฮะที่เหลือก็จะเป็นคอสะพาน ประตูเมือง บ่อน้ำพระราชวังนะครับ ส่วนประตูเมืองที่นี่มี 6 ประตูใหญ่ๆนะครับ ประตูที่เดินเข้ามาประตูแรกชื่อว่าประตูรามนรงค์นะครับสันนิษฐานว่าเป็นประตูเมืองที่ใช้เข้าออกในสมัยโบราณนะครับ เพราะเป็นประตูเมืองที่ใหญ่ที่สุดในที่นี้นะครับ จะมีประตูรามนรงค์ประตูสะพานจันทร์ ประตูชนะสงคราม ประตูเตาหม้อและประตูดอนแหลมนะครับ สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนี้ได้เกิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ ในวันพฤหัสบดีที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ปีพศ 2533 นะครับ และได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกในปีพศ 2534 พร้อมกันทั้ง 3 อุทยานคือ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ สำหรับโบราณสถานในที่นี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อย่างขวามือฮะจะเป็นโบราณสถานที่เป็นวัดนะครับ ชื่อว่าวัดสายาคานะครับ วัตถุในการสร้างก็จะใช้ศิลาแลงเป็นการสร้างส่วนใหญ่ครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับชื่อวัดในที่นี้จะถูกตั้งชื่อใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะไม่มีหลักฐานการตั้งชื่อวัดตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ศรีสัชนาลัยนะครับ เคยเป็นเมืองลูกหลวงที่สำคัญแห่งหนึ่งในช่วงต้นกรุงสุโขทัยนะครับ ที่มักปรากฏเรียกชื่อควบคู่กับเมืองหลวงในจารึกว่าศรีสัชนาลัยหรือสุโขทัยหรือสุโขทัยศรีสัชนาลัยเรียกในทางกลับกันนะครับ โดยปัจจัยหลักของความรุ่งเรืองของศรีสัชนาลัยในสมัยสุโขทัยและอยุธยานั้นนะครับอาจเนื่องมาจากอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องถ้วยชามสังคโลกนะครับ ที่นำรายได้มาให้แก่รัฐเป็นจำนวนมากครับนะและในความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจนี่เอง จึงทำให้ศรีสัชนาลัยนะครับ ได้รับการคุ้มปกครองจากเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงนะครับอย่างเช่น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็เคยมาประทับที่นี่นะครับ แล้วก็พระมหาธรรมราชาลิไทยมาประทับที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองลูกหลวงนะครับ กษัตริย์จะส่งรัชทายาทมาปกครองที่นี่นะครับ ได้รับการปกครองจากเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงครับก่อนจะถูกยึดครองโดยรัฐต่างๆ ที่เข้มแข็งกว่าฮะอย่างเช่นอาณาจักรล้านนาก็เคยมาปกครองเมืองนี้นะครับ นานถึง 14 ปีนะครับมายึดเมืองนี้ได้ตั้งแต่พศ 2003 ถึง 2017 เป็นเวลา 14 ปี แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อเมืองจากศรีสัชนาลัยเป็นชื่อเชียงชื่นนะครับ ต่อมาอยุธยาก็มาปกครองเมืองนี้อีกครับในพ.ศ. 2017 ครับเพราะว่าสมเด็จพระสมไตรโลกนาถสามารถมายึด เมืองเชียงชื่นจากทางล้านนาเป็นของอยุธยาก็เปลี่ยนชื่ออีกครับชื่อเป็นชื่อสวรรคโลกที่นี่จะมี4ชื่อนะครับคือชื่อแรกชื่อว่าเมืองเฉลียงนะครับศูนย์กลางเมืองจะอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดทับรางนะครับห่างจากที่นี่ประมาณ2 กิโลเมตร ต่อมาสมัยพ่อคุณรามคำแหงมหาราชก็ได้ย้ายเมืองมาครับโดยให้วัดช้างล้อมที่นี่เป็นศูนย์กลางของเมืองแล้วก็เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นศรีสัชนาลัยนี่คือชื่อที่2ครับชื่อที่3คือไปปรากฏในหลัก เอกสารของทางล้านนานะครับเป็นช่วงที่อาณาจักรล้านนามายึดเมืองนี้ได้เปลี่ยนเป็นเชียงชื่นชื่อที่4คือสวรรคโลกมี4ชื่อด้วยกันนะครับ สำหรับวัดทางด้านขวามือนะครับจะชื่อว่า วัดหน้าแพร่งนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ทางสามแพร่งเขาก็ตั้งชื่อว่าวัดหน้าแพร่ง วัดในที่นี้เกือบทั้งหมดครับถูกตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานการตั้งชื่อวัดนะครับส่วนกำแพงเมืองจะสร้างโอบล้อมภูเขาไว้กลางเมืองนะครับแต่ว่ารถรางไม่สามารถจะขึ้นไปได้นะครับทางตรงขึ้นไปเมื่อกี้จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขาที่นี่อยู่กลางเมืองสองลูกครับชื่อเขาสุวรรณคีรีกับเขาพนมเพลิง แล้วบนนั้นจะมีโบราณสถานซึ่งเป็นวัดนะครับชื่อว่าวัดเขาสุวรรณคีรีกับวัดเขาพนมเพลิงแต่ว่าต้องเดินเท้าขึ้นไปอย่างเดียวรถรางไม่สามารถขึ้นไปได้ครับวัดช้างล้อมนะครับมีความสำคัญคือสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างตรงกับที่ไปปรากฏในหลักจารึกของพ่อขุนรามหลักที่1ครับคือในปีพ.ศ. 1828 นะครับพระองค์ทรงได้ให้ข้าทาสบริวารทำการขุดพระธาตุมาทำการบูชาฉลองอยู่1 เดือนกับ6 วันครับแล้วก็ขุดฝังลงตรงกลางเมืองแล้วสร้างเจดีย์เหนือขึ้นไว้นะครับใช้เวลาสร้างทั้งหมด9 ปีครับสร้างเจดีย์6 ปีแล้วสร้างกำแพงล้อมรอบอีก3 ปีเป็น9 ปี วัดช้างล้อมจะมีความพิเศษครับด้านซ้ายมือด้านหน้าที่เห็นเป็นวัดใหญ่นะครับ คือวัดช้างล้อมเนี่ยจะมีช้างปูนปั้นที่ฐานพระทักษิณนะครับมีที่เดียวในประเทศไทยเลยคือมีลักษณะเป็นช้างปูนปั้นเต็มตัวประดับรอบฐานเพราะที่อื่นๆที่ในการใช้ช้างมาประดับเนี่ยก็จะมีแค่ครึ่งตัวครับจะมีส่วนหัวกับขาหน้าออกมาจากฐานพระทักษิณแต่ที่นี่จะมีช้างปูนปั้นเต็มตัวนะครับมีที่เดียวในประเทศไทยเลย วัดช้างล้อมนะครับจะตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางตัวเมืองศรีสัชนาลัยเลยนะครับบริเวณที่ราบเชิงเขาทางด้านทิศใต้ของเขาพนมเพลิงนะครับโบราณสถานสำคัญของวัดช้างล้อม เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำหรือว่าทรง ลังกาได้รับอิทธิพลมาจากประเทศศรีลังกานะครับ ตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่ฐานทักษิณจะมีช้างปูนปั้น
อันนี้จะจอดแล้วลงถ่าย
เต็มตัวประดับรอบฐาน
จอด
เชื่อกันว่านะครับใครที่ไม่เคยมาเที่ยววัดนี้นะครับเขาบอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานเดินเวียนประทักษิณานับช้างดูนะครับว่ามีกี่ตัวถ้านับถูกต้องตามจำนวนจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง
อย่าไปบังหลวง
วัดช้างล้อมเป็นโบราณสถานสำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์ศรี สัชนาลัย มีเจดีย์ทรงลังกาที่ตั้งอยู่บนฐาน
ถ่ายขึ้นไปบนนี้
ประทักษิณรูป
ต้องยืนบังรถ
เข้ามาเข้ามาเฮียหนูเข้ามา
สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีช้างปูนปั้นเต็มตัวล้อมรอบซึ่งเป็นที่มาของชื่อโดยรอบฐานทั้งสี่ด้านรวม39เชือกหมายถึงโพธิปักขิยธรรม37ประการซึ่งเป็นธรรมอันเป็นเครื่องหมายของการตรัสรู้ ประกอบด้วยวุมิติ2ประการรวมเป็น39พอดี นักวิชาการสันนิษฐานว่าวัดช้างล้อมนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกันกับที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง
เมื่อเช้าเดินนับช้าง
ที่กล่าวไว้ว่าในปีพ.ศ. 1829 พ่อขุนรามคำแหงทรงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำพิธีบูชาและฝังลงในกลางเมืองศรีสัชนาลัย ก่อนก่อพระเจดีย์ทับลงไป